ภูมิใจมากครับแล้วก็แล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติกับกับตัวกันเองมากแล้วก็เพราะว่าเป็นเป็นครั้งแรกด้วยที่ได้มีโอกาสรับรางวัลเพชรในเพลงนะครับผมในสาขาเพลงไทยสากลครับก็คือเพลงหวังดีประสงค์รักครับผมภูมิใจครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการอนุรักษ์นะครับภาษาไทยซึ่งเป็นภาษาที่จะบอกว่าการก็ทุกครั้งที่การร้องเพลงหรือว่าการพูดเนี่ยการก็พยายามใช้ภาษาไทยอย่างอย่างถูกต้องแล้วก็ชัดเจนที่สุดนะครับเพื่อจะเป็นแบบอย่างให้กับหลายๆคนการพูดนะครับหรือว่าการเขียนก็สำคัญนะครับในเรื่องของบางทีเล่นอินเทอร์เน็ตกันนะครับผมแชทกันต่างๆก็อยากให้ใช้ภาษาอย่างถูกต้องนะครับแล้วก็แล้วก็อยากให้เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับ คนรุ่นต่อๆไปนะครับเพราะว่าภาษาไทยเนี่ยเป็นภาษาที่เป็นเอกลักษณ์ของชาติไทยนะครับผมเพราะว่า อยากให้อยู่กับคนไทยไปนานๆครับไม่ไม่อยากให้ไปกลืนกับภาษาต่างชาติครับผม
Mango TV ก็ขอแสดงความยินดีแก่ผู้ที่ได้รับรางวัลเนื่องในวันภาษาไทยแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นี้ และยังไง Mango TV ก็ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังที่สนับสนุนให้คนไทยทุกคนใช้ภาษาไทยอย่างถูกต้องตามกาลเทศะนะครับ ประเสริฐพันธ์สุจริตไทยถ่ายภาพ ธีรวุฒิจิตตรง Mango TV รายงาน